สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาครับตอนนี้จะมาสอนตัดผมทรง
เอ้าหวัดดีหวัดดีเช่นกัน
skinhead
skinhead เบอร์สอง
ใช้เบอร์สองเลยใช่ไหมครับผม
ครับใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำกัด
อ่าครับ
มีสองอย่าง ทำให้ดูอันมีสายก่อน
แต่แต่รู้สึกว่าชอบตัวนี้เนาะตอนนี้
ยังยังไม่ชอบมากเท่าไหร่ แต่ตัวที่ชอบยังไม่มา
ครับก็ดี ก็ดี ใกล้ชอบอยู่
ตัวที่ชอบ
นี่ skinhead ทำไงทีนี้ skinhead
เอาเบอร์สองใส่แล้วก็ตัดไปเลย
ดันด้านหน้าไปเลยใช่ไหมครับผม
ด้านด้านหน้าไปเลย
ทำไมไม่ใช้มีดโกนโกนไปเลยครับ
นั่นมันเป็นพระทิศศึกใหม่
อ๋อครับแล้วอันนี้ skinhead เนาะ
<laughs> นี่ skinhead
ใช้เบอร์สอง
ถ้าใช้มีดโกนนั่นเป็นพระศึกใหม่
เอาเอาทำเป็นทรงนั่นก่อนครับเดี๋ยวขอทรงแมนจูก่อน
ไหน เอาแมนจู
อ่าทำแมนจูให้ดูก่อน
เอาแมนจูก็คือไม่ยากเลยเห็นไหมครับ
อ่าอ่านี่แหละครับใกล้เคียงแมนจูแล้วอ่าลองลองทำเป็นทรงแมนจูก่อนครับนี่ครับ
เอาแมนจูแมนจูแมนจู แมนจูนี่เจ้าชายสิบสี่นะองค์ชายสิบสี่นะ
องค์ชายสิบสี่องค์ชายสี่
อ่า เออองค์ชายสี่นี่ราชบุตรแมนจู
อ่าแมนจูครับนี่แมนจูเลียเลยก็โอ้ดังมากครับแมนจูนี่นี่ทรงแมนจู
แมนจูดูนะครับอืม อ่านี่ดูแมนจูแมนจู
เดี๋ยวเอาทรงแมนจูก่อน
อันนี้ เอาแมนจูก่อนเอาได้เลย
ไฟไฟจะดับก่อน <laughs> ไฟ
อ่า
ถ้าไฟดับก็ไว้อย่างนี้เลยครับไม่
ดับก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์นายแบบนิดนึงครับ
ต้องตัดครับ ครับ
สัมภาษณ์ว่าทรงแมนจูเป็นยังไงมีความรู้สึก
แมน แมนจูเป็นไงมีความรู้สึกไงแมนจูถ้าเดินไปตลาดถ้าใส่ทรงแมนจู
สัมภาษณ์แขกสัมภาษณ์
จะเป็นยังไง
เอาไงแล้วผมยาวๆมาไง
จะมีความรู้สึกว่าจะมีคนมองไหม
ฮะ ตอนแรกคือผมยาว
ใช่เนี่ยทรงแมนจู
อ๋อหมอสั่งเอาสั่นเมื่อเนี่ย
ใช่ skinhead
พ่อเหรอวะ
อันนี้แมนจู
แมนจู
<laughs> แมนจูเขาจะไปเดินไปตลาดเขาบอกเขากลัวไฟดับ
โอ้ย อย่า อย่าเพิ่งพอเลย
อย่าเพิ่งไฟดับเด้อ
ถอดปลั๊ก
ดูนะครับนี่แหละครับราชบุตรแมนจู
นี่แหละครับทรงแมนจูใช่ไหมเสร็จหรือยังโอเค
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ทรงแมนจูนะครับ